สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่วัดสนามชัยนะคะตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ ก็ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะงวดประจำวันที่1เมษายน2564นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมชอบในตัวเลขที่แอดนำมาฝากในวันนี้ก็สามารถตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 29 มีนาคม 2564 นะคะ คนก็จะเงียบๆหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ก่อนนะคะ
สิ้นเดือนนี้
ขอให้โชคดีอีกนะคะงวดนี้
จ้ะ มาบ่อยไหมคะที่นี่ เหรอ
บ่อยครับ
โอ้
ให้สี่ตัวเลย
มันเยอะไปมั้ง
อันนี้ช่องไหนคะ
ช่อง YouTube ครับ
อ๋อ YouTube
ครับ 6859
6 8 5 9ค่ะ ล่วงลงมาครั้งเดียว4ตัว
อืม
และแอดก็จะนำธูปตัวเลขมาจุดนะคะเพื่อเสี่ยงทายตัวเลขในงวดวันที่1เมษายน2564นะคะก็มารอชมตัวเลขไปพร้อมๆกันนะคะ
ทานะบารมีสั มปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะ
หมายเลขตัวแรกก็ได้มาแล้วนะคะ คือหมายเลข5นะคะ เดี๋ยวก็มารอ ชมตัวที่2ไปพร้อมกันนะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ อยาก ชมตัวเลขให้เร็วขึ้นก็สามารถกด เลื่อนไปดูข้างหน้าก่อนก็ได้นะคะ
ปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เนคขมะปารมีสัมปันโน เนคขมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะ
หมายเลขตัวที่2ก็ออกมาแล้วนะคะ คือหมายเลข2นะคะ ก็มารอชมตัวที่3ไปด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม แอดขออวยพรให้คุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้โชคดีกันทุกคนนะคะ
มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน
หมายเลขตัวที่3ก็ได้แก่หมายเลข2นะคะ ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ